เอาละครับ <coughs> กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยก็เริ่มงานวันแรกนะครับ ตั้งแต่ไปต่างจังหวัดเพิ่งกลับมานะครับ ก็ลูกค้าเอามาให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เอามาทิ้งหย่อนไว้ในบ้าน ช่างบอยก็กลับมามืดพอดีนะครับ เมื่อวานมีลูกค้ามาสองคนเอามาทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ตัวนี้จะมาซ่อมรั่วนะครับ aconatic 7000 BTU นะครับ ตัวนี้ นี่เป็นของ aconatic นะครับ เจ็ดพัน BTU นี่ครับรูปทรงนี้เลยอาการไม่เย็นนะครับ ลูกค้าเอามาให้บอกไม่เย็น เปิดไงก็ไม่เย็นลูกค้าว่าอย่างนี้ ช่างบอยก็เลยมาไล่หาดูนะครับ เนี่ยท่อพวกเนี้ย มันไม่รั่วนะครับ มันไม่มีคราบน้ำมัน นี่ครับ ตอนแรกคิดว่ารั่วตรงนี้มันก็ไม่ได้รั่วนี่ครับ มันไม่มีคราบน้ำมัน ก็เลยมาฉีกผ้าตัวนี้ดูนะครับเนี่ยฉีกท่อดู นี่เห็นเห็นคราบน้ำมันไหมครับ เต็มเลย อันนี้เป็นท่อโลนะครับ <coughs> โอ้ยขออภัยครับ เป็นหวัด นี่ครับ เป็นท่อโลแตกนี่ครับ ท่อแตกนะครับ หาไงก็หาไม่เจอนะครับ ถ้าว่าไม่รู้จุด นี่ครับ เป็นท่อโลนะนี่แตกเป็นคราบน้ำมันเห็นไหมครับเนี่ยช่างบอยจะรูดให้ดู นี่ครับ ดูมือช่างบอยนะ นี่ครับ นี่คราบน้ำมันเต็มเลย น่าจะแตกตั้งแต่ข้างบนนี่นะครับ เนี่ยน่าจะแตกท่อนี้ นี่ครับ น่าจะแตกตรงนี้แหละ นี่ครับ น่าจะแตกตรงนี้ เดี๋ยวลองเอาไปจุ่มน้ำดูนะครับ ว่าแตกตรงไหน เดี๋ยวก็รู้ เพราะว่าคราบน้ำมันมันอยู่ข้องอข้อนี้นะครับ มันไหลลงมาข้างล่าง นี่ครับ มันไหลลงมาข้างล่าง มันอยู่ที่ท่อนี้นะ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นน้ำยา อาร์ สองเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ นี่ครับเขาเขียนไว้เขาบอกว่า อาร์ สองเก้าศูนย์ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นน้ำยาตัวใหม่ของจีนนะครับ ตัวนี้เป็นของจีน aconatic รุ่นหลังๆมาจะเป็น อาร์ สองเก้าศูนย์ นะครับ เพราะว่าถามว่ามาจากไหนก็มาจากที่เดียวกันนั่นแหละครับไชน่าประมาณนั้น มาใครสนใจนะครับ ซ่อมแอร์กับช่างบอยติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับหรือก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ นี่รั่วเห็นไหมครับที่ว่าถอดออกนี่ครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ นี่ครับนี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปหาคอยเย็นนี่ครับ ประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปจุ่มน้ำดูเดี๋ยวช่างบอยมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย ช่างบอยกลับมาทำงานแล้วนะครับ add ไลน์มาถามกันได้นะครับ ถามไถ่กันได้ ก็หายหน้าหายตาไปประมาณสามวัน ที่ไม่ได้รับงานสามวันนะครับ ก็ลูกค้าก็ทยอยกลับมาแล้วนะครับ ช่างบอยก็ได้ลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้าง ก็ช่างลูกค้าก็ทยอยกลับมานี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็มาถึงเมื่อวานเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นของจีนเหมือนกันนะครับ นี่เป็นของจีนเหมือนกัน ลูกค้าบอกซื้อแอร์มือสองมารั่วไม่เย็นนะครับ ลูกค้าบอกว่างั้น ยังไม่ได้แกะดูเลย ก็ทำทีละตัวนะครับค่อยๆทำไป ก็งานก็เคลียร์จนหมดตั้งแต่ช่างบอยบอกนะครับ เคลียร์หมดแล้ว ก็ไม่ได้รับงาน ก็เพิ่งมารับงานวันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ มาเลย มาหาช่างบอยได้เลยนะครับ ช่างบอยรับงานแล้วอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหนแล้ว ถ้าช่างบอยจะไปไหนช่างบอยจะบอกนะครับ จะลงคลิปบอกว่าช่างบอยไม่อยู่นะ ไปกี่วันกี่วันอย่างนี้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนาน โอเคครับไปเดี๋ยวช่างบอยไปจุ่มน้ำก่อน นี่ครับ ก็ประมาณนี้